สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสนะคะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี หมอร้องหมอลำเน้นๆแน่ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง มีเรื่องราวความเตือนภัยมาเว้าสู่กันฟัง โดยไปเห็นข้อความของเห็นโพสต์เนาะเห็นโพสต์ของผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ พี่น้องที่แรกกับบ่ทันเห็น <laughs> พี่น้องพากันแชร์มาพี่น้องคะสาวน้ำยืนก็เลยอ๋อผู้จัดการมะเดี่ยวอามะเดี่ยวลำเพลิน Official เพิ่นโพสต์เรื่องนี้แล้วก็เป็นการเตือนภัยพี่น้องนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี เตือนภัยเรื่องหยังนี่ค่ะ เพิ่นโพสต์แบบนี้ คู่ผัวเมียมหาภัยที่เคยปลอม เฟซบุ๊ก แฮชแท็กบอสโจเพิ่นว่านะคะ และยังมีคดีกับผมอยู่ ตอนนี้ได้สร้างเฟซและไลน์ปลอม แฝงตัวอยู่ในกลุ่มบ้านฮักศิลปิน ฝากบอกต่อๆกันด้วยอ่านะครับว่าซั่นแฮชแท็กตอนนี้กลุ่มบ้านฮักน้องฟอสโดนแล้ว ใส่อีโมจิแบบโมโหสุดขีดละพี่น้องเอ้ยสามตัวผุนนะคะ นี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็แคปเอาข้อความที่มีการอ่าแชทคุยกันนะคะ พี่น้องไผคุยกับไผอันนี้สาวน้ำเยินกับบ่ฮู้แต่ว่านี่นี่เพิ่นเพิ่นในในแชทนะคะ จะบอกว่าคนสวยคะผลออกมาแน่นอนแล้วตำรวจออกหมายเรียกแล้วเพิ่นว่านะคะ คือผัวเมียมหาภัยคู่นั้นจริงๆ เพิ่นว่าน่ากลัวมากว่าซั่นเนาะคนที่ไปบุกหลังเวทีสาวน้อยที่เป็นข่าวช่วงนั้น ใช่ไหมคะพี่นิว่าซั่นที่ผู้จัดการมะเดี่ยวลงคลิปเพิ่นว่าเนาะแล้วก็บอกว่าใช่ค่ะ ธนาคารยังสั่งระงับบัญชีอ่ามิห้ามอ่าบัญชีนี้ห้ามมีการเคลื่อนไหวจนถึงวันที่ ยี่สิบ เพิ่นว่านะคะพี่น้อง คู่ผัวเมียมหาภัยเพิ่นว่าแล้วก็เป็นคนที่เคยมีพฤติกรรมมีคดีกับอามะเดี่ยวอยู่นะคะ เท่าที่เพิ่นเพิ่นโพสต์แบบนี้เนาะมีการสร้าง เฟซบุ๊กปลอม ปลอม เฟซบุ๊ก ของบอสโจ มีการสร้างเฟซปลอมสร้างไลน์ปลอม แฝงตัวอยู่ในกลุ่มบ้านฮักศิลปิน อันนี้ล่ะพี่น้องเป็นตาย้านหลายเนาะเขาเข้าไปในกลุ่มบ้านฮักศิลปินจักสิไปหลอกไปต้มไปตั๋วอีหยังแน่ ที่สำคัญมันจะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองน่ะนะพี่น้องค่ะ ถ้าไปอยู่ในกลุ่มหม่องหันเนาะอย่างเช่น การโอนมาลัยจังซี่พี่น้อง การโอนมาลัยให้ศิลปินจังซี่เนาะก็จะย้ำก็จะเว้าสู่กันฟังอยู่ตลอดว่า โอนตรงที่ศิลปินดีที่สุดพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้สาวน้ำเย็นเห็นนี่เนาะก็คืออ่าศิลปินก็ให้ให้เบอร์บัญชีให้หมายเลขบัญชีแบบชัดเจนนะคะพี่น้อง คือต้องการที่จะ เฮาต้องการจะโอนมาลัยให้ผู้ใดต้องการจะ support ผู้ใดเฮาก็สามารถโอนได้โดยตรงนะคะพี่น้องทักหาเพิ่นโดยตรงโอนโดยตรงเป็นชื่อศิลปินคนนั้นๆเลยจังซี่เนาะแต่ก็เข้าใจว่าเอออ่าบางเทื่อก็อยากจะเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นร่วมร่วมพลคนฮักอ่าศิลปินผู้นี้ผู้นี้ก็เลยเกิดมีบ้านฮักขึ้นมาพี่น้องพอมีบ้านฮักขึ้นมาก็ต้องมีตัวแทนกลุ่มแม่นบ่อ่าโอนไปเพื่อที่จะไปทำอะไรไปเอียงให้ศิลปินของเจ้าของฮักอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะพี่น้องแต่ถ้าไป ไปอยู่แล้วไปแฝงโตแล้วไปหลอกไปต้มคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเฮาก็จะย้ำอยู่ตลอดถ้าโอนให้ศิลปินตรงๆก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องถ้าเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่สมมุติเนาะก็ต้องโอนบัญชีแม่หน่อยเท่านั้นบ่ว่าจะเป็นมาลัยอ่ามาลัยหน่อยหลายแม่หน่อยเพิ่นก็จะจัดการเฮ็ดแจกแจงจัดการเฮ็ดแยกให้แม่นบ่คะพี่น้องแล้วก็ อ่าบ่ว่าจะซื้อจะซื้อของจากรัตนาพรแบรนด์จังซี่เนาะซื้อสินค้าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับบัญชีแม่หน่อยคือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจะแยกบัญชีเป็น อ่าหลายธนาคารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นบัญชีแม่หน่อยแม่นบ่แล้วกลุ่มศิลปินต่างๆนี่สาวน้ำยืนก็บ่แน่ใจว่าบางกลุ่มจะมีเป็นบัญชีแบบบุคคลกลางหรือเปล่าอ่าบุคคลที่เป็นหัวหน้ากลุ่มหรือเปล่าจังซี่นะนะพี่น้องก็เลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือโอนตรงที่โตศิลปินดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินเนี่ยบ่เข้าไผออกไผจริงๆนะคะก็ต้องอามาเดียวอ่าผู้จัดการมาเดี่ยวเพิ่นออกมาเตือนแบบนี้ก็ถือว่าอ่าเตือนภัยสำหรับศิลปินสาวน้ำยืนเชื่อว่าศิลปินถ้าเป็น อ่าบ่เป็นศิลปิน เอฟ ซี แม่นล่ะเนาะ เอฟ ซี ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี มาดนมานานแล้วนะคะก็น่าจะฮู้อ่าฮู้ฮอดคนเฮ็ดพุ่นเด้พี่น้องนี่เท่าที่เพิ่นพิมพ์นี่เนาะเขาคือมืออาชีพเพิ่นว่าป๊าดแหมถ้าปลอม Facebook ปลอมโน่นปลอมนี่เก่งแบบนี้แสดงว่าเป็นมืออาชีพว่าซั่นเนาะมันคือเก่งคักแท้จ้าว่าซั่นนี่นี่นี่อ่าแล้วผู้จัดการมาเดียวก็บอกว่า อ่าดูแล้วน่าจะทำมานานแล้วครับเพิ่นว่านะคะนะ แล้วก็หน้าตาคือคนบ่เต็มบาทนี่เพิ่นว่า แต่มาขี้โกงคักแท้ว่าซั่นเนาะมีคนคอมเมนต์นะคะจัดไปครับเพิ่นว่าอย่าให้มีที่ยืนในสังคมบุคคลอันตรายเพิ่นว่าเนาะ เอารูปแบบอ่าเอียงก็มารูปแบบอีกมารูปแบบนี้อีกแล้วเพิ่นว่าเนาะมารูปแบบอีกแล้วว่าซั่นจัดให้หนักๆก็คือมาแบบนี้อีกแล้วจังซี่เนาะเป็นคนที่เคยมีพฤติกรรมเคยมีคดีอ่ายังค้างอยู่กับผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะพี่น้องคะที่เกิดขึ้นตอนนี้แสดงว่ามีผู้เสียหายอีกแล้วได้นี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเกิดขึ้นแล้วที่กลุ่มบ้านฮักของน้องฟอสว่าซั่นเนาะก็แสดงว่าต้องมีบุคคลได้รับความเสียหายแล้วก็ขอแจ้งเตือนภัยไปถึง เอฟ ซี ศิลปินต่างๆนะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับเงินอ่า จะโอนมาลัยให้ศิลปินจะซื้อสิ่งของจะโน่นนั่นนี่ให้ศิลปินพี่น้อง ให้เป็นชื่อศิลปินโลดอืมให้ทักตัวศิลปินโลดนะคะพี่น้อง ยกเว้นพี่น้องมั่นใจอีหยังจังใดอีหลีคือมันก็การบางเทื่อต้องบอกว่าผู้ไปเป็น เอฟ ซี ใหม่น่ะเนาะก็อาจจะบ่ฮู้หยังน่ะนะพี่น้องลางเทื่อเขาไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็อ่าลางเทื่อก็อาจจะมีแบบ อยากจะโอนมาลัยอยากจะอีหยังอาจจะบ่ทันฮู้ฮู้ถ้าเป็นผู้เก่าๆแบบว่าผู้ที่เป็น เอฟ ซี มาโดนมานานบ่น่าจะมีปัญหานะพี่น้องหรือว่าเกิดกับไผอีหยังจังใดหม้องนี้ก็บ่ฮู้นะคะพี่น้องเท่าที่เห็นเพิ่นเพิ่นแชร์ แชร์แชทก็นี่เนาะแบบนี้แล้วเพิ่นก็โพสต์เตือนภัยแบบนี้เพราะฉะนั้นก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดได้รับความเสียหายหรือว่าเป็นผู้ใหม่ผู้เก่าอีหยังเป็น เอฟ ซี มาโดนมานานแล้วบ่หรือจั่งใดแต่ว่าถ้า เอฟ ซี มานานแล้วก็น่าจะฮู้อยู่นะว่าแบบ อ่าอีหยังจั่งใดอ่าหรือว่าบุคคลที่กระทำการแบบนี้นะเป็นไผจั่งใดเท่าที่อ่านนี่ก็เพิ่นฮู้แล้วล่ะจั่งซี้แม่นบ่คะพี่น้องก็ฝากเตือนภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แม่นแค่ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องคือเตือนภัยไปถึงกลุ่ม เอฟ ซี แฟนคลับ ของศิลปินต่างๆสู่คณะสู่วงนั่นล่ะพี่น้องเนาะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่ให้พี่น้องระมัดระวังเดี๋ยวจะถูกหลอกเดี๋ยวจะถูกอ่าแบบเกิดความเสียหาย เหมือนกับคนที่เคยได้รับความเสียหายมาแล้วจังซี่นะคะพี่น้องแต่ว่าสาวน้ำยืนว่าอันผู้เฮ็ดนี่ก็เหลือเกินเนาะถ้าว่ายิ่งเป็นผู้เก่านี่แฮ่งปาดแหม มึนเป็นมึนพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะถือว่าเว้าสู่กันฟังคุยกันเรื่องนี้พี่น้องค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับการเตือนภัยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าบ่อยากให้ไผถูกถูกหลอกถูกตั๋วถูกต้มคือว่านะคะเอ้ามีหยังคุยกันพี่น้องมีหยังพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ